เถ้าแก่น้อยมาเลยค่ะ
น้องพาฝันก้าวสู่ความสำเร็จตอน ยิ้มนี้สิสำคัญ มีตำราชาวจีนกล่าวเอาไว้ว่า หากไม่รู้จักยิ้มก็อย่าคิดทำการค้า เพราะการทำการค้าขายหรือการทำธุรกิจนั้น เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคน หากว่าเราสามารถที่จะจับใจคนเอาไว้ได้ โอกาสที่จะค้าขายกันเป็นประจำก็มีมากยิ่งขึ้น กลยุทธ์หนึ่งที่จะช่วยจับใจคนก็คือรอยยิ้มนั่นเอง เพราะเราลองคิดดูสิว่าเราจะชอบใครมากกว่ากัน ระหว่างคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสกับคนที่หน้าบึ้งตลอดเวลา คำตอบนั้นไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องชอบคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่แล้ว เพราะมันดูสบายตาสบายใจมากกว่าคนที่หน้าบูดหน้าเบี้ยวนั่นเอง ความสัมพันธ์กับลูกค้าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก และเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะช่วยให้การค้าของเราเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง แต่ก็แน่นอนว่าไม่ใช่เพียงลูกค้าเท่านั้นที่มีความสำคัญ แต่เรื่องอื่นๆนั้นก็สำคัญด้วยเช่นเดียวกัน
แล้วอย่าลืมติดตามน้องพาฝันอีกนะคะ